วันนี้จะมาไขข้อสงสัยเวลาเจดีทำกับข้าวเยอะๆกินหมดไหมแล้วเอาไปไหนหมดหลายๆครั้งที่เจดีทำอะไรกินนะครับผมเขาจะทำเยอะมากเลยครับแต่เราไม่ได้กินกันแค่ในครอบครัวครับผมเรามักจะทำแล้วไว้แบ่งพี่ป้าน้าอางคนข้างบ้านครับอย่างเช่นวันนี้ครับเราทำก๋วยเตี๋ยวกินแต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดามันคือก๋วยเตี๋ยวมันใหญ่มากเลยครับเต็มกระทะเลยครับแต่เราก็เก็บไว้แค่หน่อยเดียวนะครับเอาที่เรากินไหวครับผมที่เหลือเราก็ให้คนอื่นครับจากแต่ก่อนเราเคยเป็นแค่ผู้รับแต่วันนี้เราอยากจะเป็นผู้ให้บ้างครับสิ่งที่เราทำกันไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือว่าไม่ได้ต้องการให้ใครชมนะครับแต่มันคือการทำที่ออกมาจากใจและหัวจิตหัวใจสมองซุกซุกู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ทำลงไปเรารู้สึกดีใจมากนะครับได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนครับ
นี่ครับทุกคนเยอะมากเลยครับผมบางวันเราก็ทำเยอะนะครับ แต่เราไม่ได้เก็บไว้กินที่บ้านอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวเราจะไปเผื่อแผ่คนอื่นข้างนอกด้วยนะครับผมเป็นการทำบุญในแบบทางอ้อมไงไม่ต้องไปวัดไงเนาะนี่เดี๋ยวจะไปให้เด็กๆครับผม
อ่า ให้คนแก่ค่ะ
ให้เด็กๆค่ะ ฉันคิดไว้แล้วค่ะให้เด็กๆค่ะ
ให้คนที่มีอายุค่ะ
ไม่ใช่ฉันคิดในหัวค่ะ ให้เด็กค่ะ เด็กหิวค่ะ
คนแก่ก็หิวค่ะ
ก็เด็กก็หิวไหมล่ะเด็ก
คนแก่ก็หิวไหมล่ะ
เด็กมันหิวกว่าเด็กมันตัวน้อยมันทำอะไรไม่ได้
คนแก่มาเดินไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องแดก ไม่ต้องให้ใครแดกทั้งนั้นน่ะโยนทิ้งไปไม่ต้องทำแล้วบุญเบิร์ดละ